ครับ สวัสดีครับจากร้าน Make Race นะครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับผมวิทยุ Android ตรงรุ่นนะครับผมหน้าจอ เก้า นิ้วนะครับผม ครับเป็น สี่ หกสี่ นะครับผม หน้าจอ เก้า นิ้วนะครับ ครับเรามาดูฟังก์ชันหลักๆในการใช้งานนะครับผมก็จะมีนะครับ วิทยุบลูทูธนะครับผมจากการไฟล์นะครับผม จี พี เอส นะครับ Google Chrome YouTube นะครับผม อันนี้คือหน้าหลักนะครับผมเราสามารถ เลือกได้เลยนะครับจากหน้าหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะครับผม นะครับ ก็จะสามารถขึ้นมาเลยนะครับผม เนี่ย สามารถเพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียงได้จากบัว control พวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะครับผม นะครับ ถัดไปก็ได้นะครับผมย้อนกลับก็ได้นะครับผม หรือจะเข้าเป็นพวกเพลงก็ได้นะครับผม โหลดแอปต่างๆเพิ่มเติมได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เพลงถัดไป นะครับ เพลงถัดไปนะครับ อันนี้ย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับนะครับผม ตัวนี้สามารถใช้ control ได้พวงมาลัยเหมือนเดิมนะครับนะครับผม เข้ามา ในหน้าเมนูหลักนะครับ ก็จะมีบลูทูธ จี พี เอส นะครับ วิทยุนะครับ โหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับ แอปที่เราชอบนะครับ จาก Play Store ตัวนี้นะครับผม สามารถโหลดได้เลยนะครับผม ตัวนี้รองรับกล้องมองหลังด้วยนะครับผม เข้าเกียร์ถอยปุ๊บ ก็จะตัดมาเป็นที่กล้องด้านหลังนะครับผมนะครับ จอใหญ่สวยงามนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วเข้าเกียร์ถอยนะครับ พอเข้าเกียร์ D นะครับ ก็จะกลับตัดมาหน้าเหมือนเดิมนะครับ พอปุ่มข้างๆนะครับ ผมก็จะมีนะครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ผม back กลับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ สามารถ touch screen ได้ตรงนี้ นะครับอ่า นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ผมจอวิทยุแบบนี้นะครับ เป็น Android ตรงรุ่นนะครับ ผม ติดต่อได้ที่ร้าน Make Race Shop ทั้งสองสาขาครับ ขอบคุณครับ